มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศุภวัฒน์ พรรคก้าวไกลโพสต์ป้ายหาเสียงของตน ประชาชนเอาไปกั้นหมากั้นแมว ลั่นเห็นแล้วรู้สึกดี เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่าศุภวัฒน์ พันนัททีได้โพสต์ ระบุข้อความว่าไปซื้อขี้วัวซื้อฟางที่ฟาร์มวัวนมมาทำแปลงผัก เห็นป้ายหาเสียงตัวเอง ชาวบ้านเอาไปไว้ใช้กั้นหมากั้นแมว ก็ยังดีที่ยังมีประโยชน์ เห็นแล้วรู้สึกดี ถึงจะสอบตกก็ยังพอมีประโยชน์อยู่เด้อ ฮ่าฮ่า ศุภวัฒน์ พรรคก้าวไกลโพสต์ป้ายหาเสียงของตนเอง ประชาชนเอาไปกั้นหมากั้นแมว เห็นแล้วรู้สึกดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ